จับตาปรับครม.เศรษฐาสองขยับอีกแล้วนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าหลายคนในช่วงนี้วิ่งเต้นวิ่งเส้นนายกบอกภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือต้องทำงาน ความเคลื่อนไหวของการปรับครม.เศรษฐาสองนะครับเริ่มมีความชัดเจนขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับรายชื่อรัฐมนตรีแนวโน้มที่จะถูกปรับพ้นตำแหน่งค่อนข้างสูงนะครับก็คือนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนายชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ขณะที่นางพวงเพชรชุนละเอียดนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระแสข่าวถูกปรับก่อนหน้านี้แต่ก็มีความเคลื่อนไหวบางอย่างนะครับกับผู้ที่มีอำนาจจนสถานะตอนนี้เริ่มนิ่งในระดับหนึ่งครับ เช่นเดียวกับนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่มีชื่อถูกสลับเก้าอี้กับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแต่สถานการณ์ล่าสุดก็มีโอกาสที่ทั้งคู่นั้นจะอยู่ในเก้าอี้เดิมครับในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีชื่อของนายพิชัยชุนหวชิระมานั่งว่าการแทนและนายเผ่าภูมิโรจนสกุลนั่งรัฐมนตรีช่วยคลังขณะที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นั่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินก็จะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพียงตำแหน่งเดียวแล้วก็ในตำแหน่งของรองนายกรัฐมนตรีก็จะมอบให้กับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนั่งควบแทนนอกจากนี้ครับหนึ่งโควต้าที่เหลือของพรรคเพื่อไทยที่มีชื่อของนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและนายชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็เป็นแคนดิเดตตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่เหลือโควต้าหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นโควต้าของนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรที่อาจจะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องคุณสมบัติจึงต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกเศรษฐาและหากไม่เป็นไปตามโควต้าเดิมแกนนำในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็เตรียมสนับสนุนนายอรรถกรสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทราขึ้นมาแทนและในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังมีชื่อของนายสุชาติชมกลิ่นติดโผเป็นรัฐมนตรีในการปรับครม.ในครั้งนี้ด้วยต้องจับตาความเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้านี้โดยเฉพาะ ยี่สิบสาม เมษายนจะมีการประชุมครม.นะครับอาจจะมีการแจ้งว่าที่รัฐมนตรีให้มากรอกประวัติที่สำนักเลขาธิการและที่ทำเนียบรัฐบาล
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน